สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านนาฟ้าใสมาอีกแล้วเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้จะพามาเบิ่งกองปุ๋ยชีวภาพเนาะพี่น้อง อันนี้คือกองปุ๋ยชีวภาพเนาะจ้า ผลงานที่ว่าเฮาเลี้ยงงัวน่ะพี่น้องจ้า พอเฮาเลี้ยงงัวเนาะ บัดนี้เพิ่นก็พากันขี้ออกมานะจ้า ก็กวาดมากองกันไว้ กองกันไว้ซื่อๆ เด้อพี่น้อง บ่ทันได้ใส่อันใด บ่ทันได้ผสมอิหยัง แต่เฮาสิเอาไปใส่ต้นไม้จ้า บางทีเพิ่นก็บ่ผสมเด้อจ้าเด้อ บางทีเพิ่นก็บ่ผสมจ้า บางทีเพิ่นก็เอาไปใส่เลย แต่ว่าถ้าเอาไปใส่เลยนั่น จะเค็มจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าขี้งัวนี่มันก็จะเค็มจักหน่อยเนาะพี่น้อง ถ้าใส่ตั้งแต่ขี้งัวล้วนๆ หรือว่าปุ๋ยชีวภาพล้วนๆ แบบนี้เนาะจ้า เฮาต้องผสมดินนิดนึงจ้าพี่น้อง เฮาผสมดินหรือผสมใบไม้นำเนาะจ้า เอาไปใส่อันต้นไม้ที่เฮากำลังว่าจะปลูกใหม่เนาะจ้า ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วจั่งซี้เนาะ เฮาขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอาไปผสมดินจักหน่อย เพื่อที่ว่าจะเอาไปลงหลุมจ้า นี่ลักษณะที่ยังบ่ผสมหยังเลยจ้า เอาออกจากคอกมาเนาะจ้า เอาออกจากคอกมา เอามากองไว้ ตากแดดไว้พี่น้อง เอามาตากแดดไว้เนาะจ้า ช่วงนี้บ่มีฝนพี่น้องจ้า ช่วงนี้บ่มีฝนเด้อ มีตั้งแต่อันแดดกับลม เพิ่นก็จะแห้งลักษณะนี้แหละจ้า แต่ตอนเฮาออกจากคอกมาเพิ่นจะเปียกๆ เด้พี่น้อง จะเปียกๆ พอเฮาเอามาตากแดดตากลมก็จะแห้งเป็นผง เหมาะสำหรับการผสมกับดินเนาะพี่น้อง เอาไปใส่ต้นไม้เนาะจ้า ไปผสมดินต้นไม้ เพื่อที่เฮาจะไปปลูกเบี้ยกล้าต่อไป ตื่นเช้ามา เฮาก็จะมากวาดออกจากคอก เอามากองรวมๆ กันไว้พี่น้อง จะกวาดออกจากคอกแล้วก็มากองรวมๆ กันไว้ จะเป็นกอง อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ใส่ต้นไม้เนาะพี่น้อง คุณประโยชน์ของเพิ่นคือใส่ไฮ่นาเนาะจ้ะ ใส่ไฮ่นา เฮาใส่ในไฮ่นา เพื่อที่ว่าต้นข้าวเฮาจะแข็งแรงเด้พี่น้อง จะแข็งแรงกว่าเฮาใส่ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่เปลืองปุ๋ยเคมี ได้เวลา เฮาก็มากวาดรวมๆ กันไว้จ้ะ จะกวาดรวมๆ ไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าปูนไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวงามงามเด้พี่น้อง เฮามาใส่ปุ๋ยชีวภาพนี่ข้าวงาม อันนี้เกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว เป็นหน้าแล้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นหน้าแล้งแล้วจ้า ตะวันกำลังจะขึ้น ตื่นเช้ามาทำความสะอาดคอกงัวออกมาพี่น้อง เฮาก็มาทำความสะอาดคอกงัว เอาขี้เพิ่นมารวมๆ กันไว้ ตาลาวก็เป็นคนขยันเนาะจ้ะ ตาเป็นคนขยัน ทำความสะอาดให้คอกงัวหนึ่ง เฮาก็ได้ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย เพราะงัวเพิ่นไปนอนอยู่ในไฮ่นาจ้ะ งัวนอนในไฮ่นา งัวบ่นอนในบ้าน โอ้ย บ่นอนในคอกเด้อพี่น้อง เพิ่นจะนอนอยู่ไฮ่นา เพราะว่าเฮาเฮ็ดไฮ่นาให้เป็นคอกใหญ่เลยจ้ะ อยากกินน้ำ หรือว่าอยากพักผ่อนขึ้นมาคอก เพิ่นจั่งสิพากันขึ้นมาแซวๆ พอตัวแม่ใหญ่ขึ้นมา ลูกๆ ก็สินำก้นมา แต่ว่าช่วงนี้พู้นนอนอยู่พู้นพี่น้อง นอนอีกส่วนหนึ่งพู้น เฮาก็มากวาดตั้งแต่ขี้เพิ่นออกมาเนาะจ้ะ เอามากองกันไว้ เพื่อที่ประโยชน์ต่อไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นนอนกองกันอยู่พู้น ตอนนี้เบิ่ง จะทำความสะอาดคอกเพิ่นซะก่อนเนาะจ้ะ จ้ะ คอกเพิ่นสิแห้งจั่งซี้เลยเด้พี่น้อง เวลาเพิ่นนั่น ยามเว็นแต่เพิ่นสิมานอนตอนบ่ายๆ พี่น้อง กินอิ่มแล้วช่วงบ่ายๆ ก็สิพากันหลั่งขึ้นมานอน แต่ว่าช่วงนี้นั่น พู้นนอนตากแดดอาบแดดอยู่ไฮ่นาพู้น แดดอ่อนๆ จ้ะ แสงตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง อันนี้สะท้อนแสงเด้อจ้า บ่แจ้งปานใด พอเวลาเพิ่นมาเข้าคอก เพิ่นก็มากิน เพิ่นก็มาขี้ไว้ ก็แห้งเด้พี่น้อง เพราะว่าลมเนาะจ้ะ ลมดีดีจ้ะ แสงตะวันแดดอ่อนๆ ยามมื้อเช้า ผลประโยชน์เพิ่นหลายโพดเด้อจ้ะ เลี้ยงงัวหนึ่งจ้ะ คันนาก็บ่รกเนาะ เพราะว่าหยังติ เฮาได้ไปกวาดเนาะจ้ะ เฮาก็ไปตัดออกมาให้เพิ่น คันนาก็เดินได้สบายจ้ะ ข้อที่สอง ข้อดีคือหนึ่ง ได้ออกกำลังกายจ้ะ เจ้าของออกกำลังกาย จะไปเกี่ยวหญ้า ไปแบกหญ้าขึ้นมาก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย มากวาดขี้ เอ้า มาแล้ว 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 โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแต่ไสล่ะเพิ่น แต่หมู่เด้ หมู่เด้หนู จ้ะ มาแล้ว มาแล้ว เห็นเฮามาเนาะจ้ะ เห็นเฮามากวาดคอกเพิ่น เพิ่นก็พากันขึ้นมา เอาขึ้นมาตัวเดียว หมู่เขาเด้ พู้น หมู่เขานอนอยู่พู้น แมงถุงเงินจ้ะ น้องถุงเงินขึ้นมาตัวเดียว นี่แหละจ้ะ คือผลประโยชน์จ้ะ เฮาใส่ไฮ่นา ข้าวก็งามงามจ้ะ ต้นก็แข็งแรง ต้นก็แข็งแรงจ้ะ เบิ่งธรรมชาติ อันเฮาเอาสังกะสีขังไว้ด้านถนน เพราะว่าย้านอันเพิ่นนั่นตกออกไปเนาะจ้ะ ถ้าเฮาตกมาด้านนี้บ่เป็นหยังพี่น้อง เพราะเฮาก็ตรงนี้ก็ยามมันก็เกิดหญ้า แต่ว่าคันไปทางถนนก็เอาเข้ามายาก ก็เลยใส่สังกะสีเนาะจ้ะ ดันเอาไว้บ่ให้เพิ่นไปทางถนน เอาใส่ผ้าเขียวดันเอาไว้ เวลานั้นเฮาก็ไปตักเอาง่ายๆ จ้ะ เฮาก็สิตักลงมาใส่นี่พี่น้อง มาเบิ่งตอฟาง อันนี้เกี่ยวออกแล้วเนาะจ้ะ เกี่ยวออกแล้ว ให้มาเบิ่งตอฟางจ้ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า เหลือแต่ฮอยตอฟางล่ะพี่น้อง พอเฮาเกี่ยวข้าวออกแล้วให้เบิ่งผลงานเนาะจ้ะ อันเกี่ยวข้าวแล้วนี่ ระยะใส่อันปุ๋ยคอกหรือว่าใส่ขี้งัวในไฮ่นานั่นพู้นเด้อพี่น้อง เดือนมิถุนาเนาะจ้ะ เดือนพฤษภามิถุนา เพราะว่าเดือนเมษานี่เฮาก็เริ่มไถเนาะจ้ะเนาะ เริ่มไถเริ่มหยัง ไถดาเอาไว้ บัดนี้พอหลังๆ นั้นเฮาไถดาเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เฮาถึงจะเอาปุ๋ยคอกมาลงได้เด้อพี่น้อง เอาปุ๋ยคอกลงมาใส่ไฮ่นา ถ้าเฮาใส่ช่วงนี้ก็บ่มีผลหยังดอกจ้า มาใส่ช่วงนี้ เพราะว่าเฮาก็ปล่อยเพิ่นลงมา เพิ่นก็มาขี้ใส่อยู่แล้วเนาะจ้า นี่จ้า คอกใหญ่เลยเด้อจ้านี่ พู้นไปนอนอยู่สวนทางพู้นกัน ข้าวก็เม็ดงามจ้า ข้าวก็เม็ดงาม ตอฟางก็ขาว เพราะว่าเพิ่นต้นแข็งแรงเนาะจ้า ใส่ปุ๋ยชีวภาพ ใส่ปุ๋ยชีวภาพ จ้ะ เบิ่งธรรมชาติยามมื้อเช้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนำจ้ะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องอันปุ๋ยชีวภาพเนาะจ้ะ ปุ๋ยชีวภาพธรรมชาติเฮา คือขี้งัวล่ะเนาะพี่น้อง เว้าง่ายๆ ก็คือขี้งัวจ้ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนำ ขอบคุณหลายเด้อค่ะจ้ะ มื้อนี้บ้านนาฟ้าใสก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกๆ กำลังใจเนาะจ้ะ ที่มาให้กำลังใจมื้อนี้ พามาเบิ่งจ้ะ ปุ๋ยชีวภาพเนาะจ้ะ ของแท้ บ่ผสมหยังเลยเนาะจ้ะ ของแท้จ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ มาเบิ่ง นี่จ้ะ ผลงานของเพิ่น นี่คือการเลี้ยงงัวของเฮา หนึ่ง อยากได้ปุ๋ยใส่นา สอง คันนากะแปน บ่มีหญ้า เพราะว่าได้เกี่ยวมาให้เพิ่น บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้บ้านนาฟ้าใสขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ